วิทยุเนชั่นและ FM 90.5 เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
BMW อมันเพรสทีจพร้อมศูนย์บริการทันสมัยครบวงจร บนถนนรัชดาภิเษกโทร 02 513 9555
การท่าเรือแห่งประเทศไทยใส่ใจธรรมาภิบาลพัฒนากิจการสู่สากล
การท่าเรือแห่งประเทศไทย ประตูการค้าหลักของประเทศที่ให้บริการอย่างมีประสิทธิภาพปลอดภัยในระดับสากล พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาระบบโลจิสติกของประเทศ เชื่อมโยงโครงข่ายการบริการ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการขนส่ง เสริมสร้างความมั่นคงแก่ระบบเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย ใส่ใจธรรมาภิบาล พัฒนากิจการสู่สากล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมอรรถยุทธ บุตรศรีภูมิอยู่กับคุณสรายุทธสายคำมีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มารับหน้าที่แทนคุณเทพชัย วันนี้วันที่1กรกฎาคม
ครับ
เป็นที่รู้กันทั่วประเทศว่า ทุกวันที่16และวันที่1เป็นวันหวยออก
ครับ
งวดที่ผ่านมาเราก็ซื้อลอตเตอรี่กัน ผมไปซื้อมาหน้าบริษัท105บาทคุณสรายุทธซื้อมาเท่าไหร่
110 บาท
110บาทราคาก็ตกอยู่นี่แหละ100 105 110 120ครับผมอาจจะอยู่ที่ราคาต่อรอง
ก็อาจจะดูหน้าคนซื้อนิดหนึ่ง ครับ
แต่ปัญหาคือราคาหน้าสลากที่ตกลงกันไว้เนี่ยมันอยู่ที่80บาท
ครับ
แล้วที่สำคัญคือหลังจากที่คณะคสช.เนี่ยเข้ามาควบคุมอำนาจการปกครองประเทศแล้วเนี่ยเขาก็ได้เข้าไปจัดการปัญหาหลายๆอย่าง
ครับ
ซึ่งหนึ่งในปัญหานั้นก็คือปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา
ครับ
ยิ่งเข้าไปสะสางยิ่งพบปัญหาการทุจริต แต่ก็มีการทุบโต๊ะออกมาครับคุณสรายุทธว่า งวดนี้แหละหลังจากงวดวันที่1เนี่ย
ใช่ครับ
ต้องขายสลากให้ได้80บาทตามราคาหน้าสลากเลยถึงตรงนี้มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าคุณสรายุทธ
คือมัน เป็นไปได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูถึงวันนั้น <laughs> แต่เพียงแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงวันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
หลังจากที่ทางทหารเข้ามาพยายามที่แก้ไขปัญหานี้นะครับมันก็มีอะไรแปลกๆเริ่มต้นจากหนึ่งก็คือ บอกว่า เรื่องนี้ต้องไปแก้ไขปัญหาให้บอร์ดกองสลากแก้ไขปัญหา ก็มีข่าวมาว่ายังทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ สำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยยังไม่มีผู้อำนวยการ
อืม
เป็นมีคุณกุลธีราเป็นรักษาการอยู่
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เลยบอกว่าถ้า จะเอาเรื่องชงไปหาบอร์ดเนี่ยก็ต้องมีผอ.
การสรรหาผอ.เนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน
ก็คือกว่าจะแก้ได้ก็3
นั่นหมายถึงว่า
เดือน
ก็ประมาณ6งวดนะครับ
ครับ6 งวดด้วยกันครับ
ทีนี้ทางทหารก็บอกว่าไม่ได้ ต้องแก้เลยหลังจากงวดวันนี้งวดวันที่ 1ที่กำลังจะออกตอนบ่ายๆวันนี้
ครับ ครับ
ต้อง80 บาท เจอที่ไหนตำรวจจับ แล้วก็สาวไปดูว่าเป็นโควต้ามาจากใคร
อืม
แล้วก็ริบโควต้าคนนั้น
วิธีดูโควต้าเขาดูกันยังไงคุณสรายุทธ
มันจะมีเลขหมวด
ครับ
เลขเล่มที่หมวดอะไรเงี้ย
ครับ
ครับนั่นแหละฮะ ซึ่งตรงเนี้ย ก็มีอะไรแปลกๆมาอีกทางกองสลากก็บอกว่า อาจจะแก้ลำบากหน่อย เอางี้แล้วกัน แก้เฉพาะที่กทม.นำร่อง
อ่า ก็ตอนแรกเหมือนเขาบอกว่านะ <laughs> ถ้าเกิดอยากซื้อวันงวดหลังวันที่1เนี่ย
ครับ
ไปที่แยกคอกวัวซื้อได้เลย80 บาทตอนแรกก็นึกว่าจะได้เป็นทั่วประเทศนะแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่ซะแล้ว
ครับ ครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่สำเร็จแน่ผมว่าไม่สำเร็จแน่
ครับ
คสช.เสียผู้เสียคนแน่ถ้าเกิดปล่อยให้เรื่องราวเป็นไปแบบนี้นะครับ
ครับ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคือบังเอิญว่าวันที่1มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยมันครบกำหนดสัญญา การ จำหน่ายสลากให้กับผู้ค้าสลากของสำนักงานสลากกินแบ่ง
ครับ
เพราะว่าโควต้าที่ให้กับ คนเหล่านี้ผู้ค้าสลากนะครับมันมี2ปี
ฮะ
แต่การทำสัญญาเนี่ยจะเป็นปีต่อปี ทุกวันที่1มิถุนายนเนี่ยก็จะครบ วันสัญญา
ครับ
ฉบับแรก ก็เดี๋ยว หลังจากนี้นะครับก็ทางสำนักงานสลากเนี่ยก็จะนัด ผู้ค้าสลากเนี่ยให้มาเซ็นสัญญาที่ได้โควต้าไปเนี่ยฮะ เริ่มจากวันที่ประมาณวันที่ 27 เดือนกรกฎาคมถึงวันที่11สิงหาคม
ครับ ครับ
ครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า รายย่อยส่วนกลางเนี่ย มีอยู่ประมาณ10,000 กว่าราย
อืม
พวกมูลนิธิสมาคมอะไรต่างๆมีประมาณมีอยู่95ราย
ครับ
ตรงนี้ก็จะมาเซ็น
ครับ
ครับ มันก็น่าสังเกตครับว่า มันเกิดเรื่องนี้ในช่วงนี้
อืม
แต่โอเคละ เผอิญว่ามาเกิดในช่วงที่คสช.มาเข้ามาบริหารอำนาจการปกครอง มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ พอจะเข้าใจได้ไหมครับว่ามันจะสำเร็จไหม
อืม ก็บอกตรงๆว่าก็ค่อนข้างยากนะปัญหาคือถ้าเกิดคสชไปยืดหยุ่นอย่างเงี้ย
ครับ
ไปยืดหยุ่นว่าอย่างในกทมกทมขาย 80ต่างจังหวัดขายขายได้เกิน80จะเท่าไหร่ก็ว่ากันหรือว่าไปยืดหยุ่นให้ว่าขอหน่อย82ได้ไหมไปถ้าอย่างเงี้ยมันไม่สำเร็จใช่ไหมคุณสรายุทธ
ใช่ ครับ ไม่สำเร็จครับเพราะว่าไปยืดหยุ่นเกินมาปุ๊บเนี่ยมันก็ราคาก็จะไหลไปเรื่อย
อ่า
อยู่ไกลหน่อยก็อ้าง
ครับ
แต่ปัญหาก็คือสำนักงานสลากกินแบ่งซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐบาลเนี่ย เป็นเจ้ามือ
อืม
กำหนดไว้แล้วว่าขายไม่เกิน80 บาท
ครับ
ราคานี้มันต้องทั่วประเทศ
ด้วยความที่ว่ารัฐเป็นเจ้ามือนี่แหละรัฐต้องมีความยุติธรรม
นี่แหละครับ นี่แหละครับคุณจะปล่อยถ้าเข้าไปขายเกินถามว่าผิดกฎหมายไหม
ก็ถ้าขายเกินผิดต้อง
ผิด ก็ตำรวจจับนี่ตำรวจจับได้นี่
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีนะครับคุณสรายุทธที่บอกว่าถ้าเกิด
ครับ
เคยมีการขู่ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
ครับ
ถ้าไปเจอที่แผงไหนขายเกิน80จับเลยนะ
จับปรับ 2,000 เมื่อก่อน
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย ต้นทุนสลากที่ ไปรับมาที่หน้ากองสลากเนี่ยเท่าไหร่
จาก คือคนได้โควต้าใช่ไหมครับ
ครับ
คนได้โควต้าเนี่ยทางคุณกุลธีลาบอกว่าเอาไปราคา74 บาท 40 สตางค์
ครับ
แต่อาจารย์สังสิทธิ์เพลียรังสรรค์นะฮะ
ครับ
บอกว่า72 บาทกว่า
ข้อมูลยังเหลื่อมกันนะ
ยังเหลื่อมกันแต่ว่าทางต้องให้น้ำหนักทางคุณธีลาเพราะเป็นรักษาการผอ.กองสลาก
ครับ ครับ
ครับแต่ปัญหาก็คือการให้สัมภาษณ์ของคุณกุลธีลาเนี่ยผมก็งงๆเลยเมื่อวาน บอกว่า ราคาที่เอาไปเนี่ย74 บาท 40แต่ไปขายต่อให้กับเอเย่นรายใหญ่
อืม
ที่ราคา82 บาทถึง84 บาท
อืม
อ้าว
ทำไมส่วนต่างมันเยอะขนาดนั้น
เยอะขนาดนี้แล้ว
ครับ
เยอะไม่พอเกินด้วย
อ่า
ทั้งนี้แล้วหมายความว่าสำนักงานสลากรู้เรื่องนี้นะ
อ่า
รับรู้ไหม
ก็ถ้าเกิด
รับรู้แล้วเฉยๆเหรอ
ถ้าคุณธีราคุณธีราเป็นคนพูดเองเนี่ยแปลว่าคุณกุลธีรามองเห็นปัญหาอยู่นะว่าเกิดขึ้นตรงไหน
ครับ เห็นว่าไม่มีการขายต่อไม่เป็นไร
ครับ
อาจจะขายแบบ ไม่ถึงกับเรียกว่าเป็นการขายโควต้าซึ่งผิดระเบียบของสำนักงานสลาก
ครับ
อาจจะขายไปแต่ขายด้วยวิธีอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่า
ซึ่งกองสลากคงไม่ติดใจ
ครับ
แต่พอไปขาย82ถึง84เนี่ยมันเกินราคาผมว่ากองสลากต้องควรจะต้องติดใจ
แล้วมันปัญหาคือมันคือกี่ทอดที่กว่าจะมาถึงผู้ค้ารายย่อยหรือว่า
เอเย่นรายใหญ่เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ทอดที่2ใช่ไหมจาก
อ่า
หมื่นกว่าราย กับอีก95สมาคม
ใช่ ครับ
มูลนิธิอะไรพวกนี้ ตรงเนี้ยไปหาเอเย่นรายใหญ่เนี่ย ราคาเท่านี้
ครับ
ที่เหลือก็ไปบวกค่อยๆบวกกัน
อืม
จนมาหา แผง
อืม
แล้วก็จักรยาน
อืม
โดยเฉพาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องจังหวัดเลย
ครับ
ที่ ขี่จักรยานเยอะมากในกรุงเทพ
ครับ
ครับไอ้ตรงเนี้ยก็บางคนบอกว่าไปถึงเขาก็จะร้อยแล้ว
เขาจะขายต่ำกว่า100ได้ยังไง
ครับคือวงจรเขาเนี่ยทาง จังหวัดเลยเนี่ยที่มาขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะมาอยู่กรุงเทพประมาณ5 วัน
ครับ
ก่อนวันที่หวยจะออก ก็คือมาอยู่ที่นี่5 วันก็เช่าบ้านอยู่ด้วยกันก็ขี่จักรยานเอาไปขายบางคนก็มีทุนซื้อ บางคนก็ไปรับจ้างขายก็คือมีในทุนซื้อให้
อืม
เสร็จปุ๊บก็ไปขายพอหวยออกเสร็จปุ๊บเขาก็กลับบ้าน
อืมเป็นจ็อบเสริมต่อเดือน
ใช่ครับ ปกติเขาก็ทำมาทำนาทำไร่ทำสวนกันอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็มีข่าวมาแล้วว่า ถ้าเกิดกำหนดให้ขาย80 บาทเขาขายไม่ได้
อืม
กลับไปทำนาดีกว่า
อ่า แล้วอย่างนี้ทำยังไง
ก็ต้องเลือกเอาอะครับเพราะว่า
ครับ
เลือกที่จะทำอย่างถูกต้องหรือ จะละเมิดกฎหมาย
อ่าคือ
ตรงนี้
ถ้าอยากทำถูกต้องก็ขาย80 บาท
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดคุณเห็นชัดๆแหละว่าคนที่ถ่ายทอดให้คุณมาเนี่ยเขาขายเกินราคาคุณก็ต้องไม่ไปรับมา
ครับ ใช่ เพราะสุดท้ายคุณจะเดือดร้อนเพราะถ้าเกิดว่าคสช.เอาจริง
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านไปแจ้งจริงมีการจับจริงปรับจริงแล้วก็สาวไปถึงแผงราคาเกิน
ครับ
ก็โดนเหมือนกัน
อ่า
ทีนี้ก็จะสาวไปหา เจ้าของโควต้า
ครับ
ก็คือ อาจจะเป็นหมื่นกว่ารายนี้แล้วก็อาจจะเป็นมูลนิธิสมาคมพวกนี้
อืม
ที่ขายเกินตรงนี้ก็จะขึ้นอยู่กับทางคสช.ว่าริบโควต้าจริงไหมกองสลากโอเคไหม
ครับ
ริบโควต้าถ้าริบโควต้าเสร็จปุ๊บสุดท้ายวงจรมันก็จะกลับไปสู่ที่ คนที่ได้โควต้า
ใช่
ว่า 74.40 บาท เนี่ยคุณจะขายเท่าไหร่
ครับ
เพื่อจะให้รายย่อยที่กระจายไปเนี่ย
อืม
ตามที่คุณไปสัญญากับกองสลากว่าคุณมีแผนในการกระจายสลากยังไงยังไงไงเนี่ยฮะ ให้เป็นไปตามนั้นแต่ถ้าเกิด ไม่ขายราคานี้
อืม
แผนคุณ ให้ใครขาย
จริงๆผมว่ามันต้องน่ามาดูในตัวสัญญาที่จะเซ็นใหม่ด้วยนะ
ครับ
ว่าสัญญาเนี่ยเขาไประบุรายละเอียดยังไงบ้างว่าการจำหน่ายต้องยังไงยังไง
ถ้า เกิดเป็นรายเดิมเนี่ยฮะก็รายละเอียดตรงนี้เขาเหมือนเดิม
ครับ ครับ
ในเขาจะมีแผนการจำหน่ายสลากจะขายยังไงขายยังไงแต่ห้ามขายโควต้า
ครับ
แต่ที่เราได้ยินมาข้างนอกเนี่ยซื้อไหมโควต้า2
อืม
ปี
อืมเอาไหม
เอาไหม
อ่า
จ่ายล่วงหน้าในส่วนต่าง
ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆอย่างที่เราเห็นไอ้คำว่าจำหน่ายโควต้ากันเนี่ยเราก็เห็นทั้งแบบผู้ค้าใหญ่รวมไปถึงมูลนิธิต่างๆที่เราก็ตั้งข้อสงสัยว่าเขาเข้าไปรับแล้วนำมาจำหน่ายกันไหม
ครับ ครับ
แล้วจริงๆมูลนิธิหรือเรียกว่าองค์กรต่างๆที่ไปรับเนี่ย
ครับ
ตกถึงมือคนในมูลนิธิเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดคสช.อยากจะเข้ามาสะสางจริงๆเนี่ย
เป็นเรื่องที่ลึกลับดำมืด
ตะกี้เราลองนั่งคำนวณกันเล่นๆใช่ไหมครับคุณสรายุทธว่างวดหนึ่งเนี่ย
ครับ
เงินสะพัดไอ้ส่วนนอกเหนือเท่าไหร่
ถ้า 74.40 บาท
ครับ
แล้วไปขายที่100 บาท
ครับ
เอา105 บาทจะได้กลมๆ
ครับ
ส่วนต่าง30 บาท
อ่า
ต่องวด งวดหนึ่งพิมพ์72 ล้านฉบับ
ครับ
คูณ30 คุณอายุได้เท่าไหร่
อืม ตะกี้คูณกันเล่นๆเร็วๆได้ประมาณ 2,160 ล้านบาท
ต่องวด
ต่องวด
อันนี้เงินนอกระบบที่อยู่ใน วัฏจักร
อืม เงินที่เราเห็นกันเลยแหละว่า
สีเทาเนี่ย ครับ
ที่ว่าเป็นคนเป็นเรียกว่าเป็นเงินที่ไม่ถูกกฎหมาย
ไม่สุจริต ครับ
มีการจำหน่ายโควต้าบ้างมีการขายเกินเรียกว่าถ้าเกิดไปจับก็ผิดเท่านั้นแหละแต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ถึง
ครับ
2,000 กว่าล้านหลายคนเลยตั้ง
โอเคอาจจะลดลงประมาณ10 บาทเอ้ย6 บาทถ้า 74 5 บาท5
ครับ
บาท 60ก็หายไปไม่เท่าไหร่
ครับ อ่า
เพราะยังเหลืออีกตั้ง24 บาทกว่า
ใช่ก็ถ้าบอกว่างวดหนึ่งเนี่ยตกอยู่
ครับ
2,000 กว่าล้าน
ครับ
แปลว่า1 เดือนเนี่ยก็จะมีเงินอยู่ประมาณ 4,000 ล้าน
4,000 ล้านขณะที่กองสลาก ขณะที่กองสลาก ได้กำไรเนี่ยจากการจำหน่ายสลากทั้งปีเนี่ย
ครับ
2,000 กว่าล้านเอง
เอาจริงๆเรามีโอกาสจะเห็น สลากเหลือ80 บาทไหมคุณสรายุทธ
มันเป็นเรื่อง ควรจะได้เห็น
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
เห็นไหม
เพราะว่า
แล้วเราจะเห็นเมื่อไหร่
<laughs> ถ้าคสช.จะทำให้มีความน่าเชื่อถือทำให้เป็น ส่วนที่ยึดถือยึดเหนี่ยวได้เนี่ยก็ต้องทำให้เห็นภายในงวดที่จะถึงนี้แหละครับ
ครับคือถ้าเกิดทำงวดนี้ไม่ได้มัวยืดหยุ่นไป
โอ้โหเสียทั้งคณะ
ก็แปลว่างวดต่อไปโอกาสดูก็ยิ่งยากอีก
ก็ยุ่งเลยถ้าไม่มีเหตุผลที่ดีพอที่ชาวบ้านยอมรับได้ทั้งประเทศนะครับ
ครับ
ครับ
งั้นก็ถ้าเกิดเบื้องต้นถ้าผมอยากได้80 บาทผมต้องไปคอกวัวไหมหรือว่ารออยู่ที่หน้าบริษัทได้
ที่ไหนก็ต้องได้
ที่ไหนต้องได้นะครับ
ครับ
ครับ วันนี้นอกจากจะเป็นวันของความหวังของเรียกว่าของคนทั้งประเทศรอว่าโอกาสว่าลอตเตอรี่จะออกอย่างที่เราได้ซื้อไว้ไหม
ครับ
วันนี้หรือว่าช่วงเวลาเนี้ยยังเป็นช่วงเวลาที่ นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6กำลังลุ้นอยู่ว่าตัวเองจะได้เข้ามหาวิทยาลัยไหนหรือเปล่าเพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงประกาศผลแอดมิชชั่นนะครับ หลายคนสมหวังได้เข้ามหาวิทยาลัยอย่างที่ต้องการแต่ในขณะเดียวกัน หลายคนผิดหวังก็ต้องยอมรับว่า จำนวนที่นั่งในมหาวิทยาลัยรัฐเนี่ยยังมีไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่กับจำนวนเด็กที่จบมายังไม่เป็นไรครับยังมีมหาวิทยาลัยทางเลือกอีกมากมายที่สามารถน้องๆสามารถไปเลือกเรียนหรือว่าสนใจศึกษาที่ไหนก็ลองไปตรวจสอบดูได้นะครับ วันนี้คุณลัคนาแล้วก็คุณสุทธิชัยมีสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็มีทางเลือกมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟังครับ
ค่ะขอบคุณคุณอรรถยุทธนะคะ ขอไปที่เรื่องการศึกษากันนิดนึงนะคะ คุณผู้ฟังคะสืบเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันที่ทางสอท.ประกาศผลแอดมิชชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปคุยกับคุณสุทธิชัย หยุ่น เพื่อที่จะแสดงความยินดีกับน้องๆที่สอบได้ ส่วนน้องๆที่สอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ยังมีทางเลือกอื่นๆ ให้เลือกกันอยู่ค่ะ คุณสุทธิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขนาดครับ
ประกาศผลเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแอดมิชชั่นน้องๆที่กำลังจะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยมีทั้งสมหวังและผิดหวังค่ะ
คนที่สามารถสอบเข้า admission รอบนี้ก็ต้องแสดงความยินดีครับจะเป็น นักศึกษาและก็จะได้สร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถสำหรับประเทศชาติเลยครับ เขาเหล่านี้ก็ควรจะยินดีผู้ปกครองก็คงจะยินดีด้วยนะครับคุณลัคนาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับน้องๆที่ผิดหวัง อันนี้ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ยังมีสถานที่มีมหาวิทยาลัยอื่นๆที่รองรับได้อีก
ใช่ครับก็เป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่มีมากมายทั่วประเทศขณะนี้ครับรวมทั้ง
ค่ะ
ที่เนชั่นเราก็มีมหาวิทยาลัยเนชั่นตั้งมาหลังจากที่เราเข้าไปบริหารมหาวิทยาลัยโยนกเมื่อ3 ปีก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นมหาวิทยาลัยเนชั่น ที่ผมเชื่อว่า ใครก็ตามแต่ที่ได้สัมผัสกับนักศึกษาของเราเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างของนักศึกษามอเนชั่น
ค่ะ
กับนักศึกษาอื่นๆที่เรารู้จักเพราะว่าเขาเหล่านี้เนี่ยได้ เรียนและได้ฝึกกับมืออาชีพที่นี่ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคณะนิเทศศาสตร์คณะบริหารธุรกิจที่กรุงเทพที่บางนานี้หรือที่ลำปางแคมปัสเราอยู่ที่ลำปาง ก็มี 4-5 คณะไม่ว่าจะเป็นนิเทศ บริหารธุรกิจสังคมศาสตร์รวมไปถึงสาธารณสุขศาสตร์ และก็แน่นอนครับเรื่องของคอมพิวเตอร์ IT ต่างๆก็มีสอนที่นั่นฉะนั้นใครที่พลาดหวังจากผลประกาศ admission วันนี้ ก็สามารถที่จะมาเป็นนักศึกษามอเนชั่นและรับรองครับว่าได้เรียนกับมืออาชีพครับคุณลัคนาครับที่ว่ามืออาชีพนั้นก็คือว่าได้เข้ามาทำงานในบรรยากาศของคนทำงานจริงๆเช่นถ้าเรียนนิเทศศาสตร์หรือว่าเรียนบริหารธุรกิจเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้เห็นคนที่เขาทำเป็นอาชีพเนี่ยเขาทำกันอย่างไรอาจารย์ที่สอนนอกจากวิชาการก็ยังมีมืออาชีพที่ทำจริงเนี่ยเข้าไปสอนในห้องเรียนและก็เอาภาคปฏิบัติมาว่ากันเป็นหลักทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตั้งแต่ปี1ปี2ปี3เนี่ยได้ฝึกงานกับมืออาชีพได้ออกไปทำจริงถ่ายจริงตัดต่อจริงได้ไปช่วยทำการตลาดจริงและถ้าหากอยู่ลำปางนี่ในคณะสาธารณสุขศาสตร์เป็นต้นเนี่ยก็จะได้
ค่ะ
ลงพื้นที่ไปดูแลเรื่องสาธารณสุข ไป รักษาไปดูแลไปฝึกที่สอนในห้องเรียนอย่าง ที่ปกตินี่จะไม่ค่อยได้เจอครับ
คุณสุทธิชัยคะมีคำถามฝากถามว่าโหดไปไหมมอเนชั่นเนี่ยให้น้องๆฝึกงานตั้งแต่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยอื่นๆเขาให้ไปปี3ปี4นู่น
ครับที่นี่นี่เราเชื่อว่าเด็กของเราเนี่ยมีความพร้อมครับ
ค่ะ
และพอเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเรียนในห้องเรียนเนี่ยจะมีคำถามในใจเลยว่าและในทางปฏิบัติเนี่ยมันทำได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
โดยเฉพาะในโลกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นด้านบริหารธุรกิจ หรือนิเทศศาสตร์นี่ สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องเรียนเนี่ยหรือในตำราเนี่ย มันอาจจะล้าสมัยไปแล้วก็ได้ถ้าหาก เป็นเพียงการอ่านท่องจากตำราฉะนั้นอาจารย์ของเราเนี่ยก็จะติดตามความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีแล้วก็เชิญมืออาชีพเข้ามา
ค่ะ
นอกจากสอนในห้องเรียนแล้วก็บอกว่าอ่ะมานั่งทำกันจริงๆออกงานไปด้วยกันไปภาคสนามด้วยกัน
อืม ค่ะ
และพิสูจน์กันด้วยของจริง
อืม
ฉะนั้นเด็กปีหนึ่งเนี่ยพอมาเรียนสักเทอม2เนี่ยก็จะได้ฝึกงานแล้วครับโดยเฉพาะช่วงซัมเมอร์เนี่ย
ค่ะ
พอฝึกงานเนี่ยก็จะเห็นแล้วล่ะโอ้มันไม่ได้เหมือนกับที่เคยตอนอยู่ม.6 คิดว่าการเรียนมหาวิทยาลัยมันต้องปี3ปี4ถึงจะได้ฝึก
อืมค่ะ
แต่ว่าพอมาถึงที่นี่ปีหนึ่งเนี่ยบอกอ้าวสนใจทำวิทยุไหม
ค่ะ
สนใจที่จะไปออกไปหาข่าวไหมสนใจที่จะหัดตัดต่อไหมสนใจที่จะอยู่ในห้องส่งไหม
ค่ะ
หรือว่าทางบริหารธุรกิจนี่ขนาดบุ๊กแฟร์ งานมหกรรมหนังสือประจำปีของเราเนี่ยเราก็ไปเปิดบูธใหญ่เนี่ยก็มีนักศึกษาปี1ปี2เนี่ยไปทำหน้าที่เป็น จะเรียก Book Barista เป็นที่ปรึกษา
อืม
ทางด้านหนังสือเลยนะคือเด็กของเราก็จะได้รับการ
ค่ะ
train ให้อธิบายว่าการอ่านหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมีจุดดีมีความน่าสนใจอย่างไรแนะนำได้เลยใครที่เดินผ่านบูธเราใน Book Fair จะได้รับคำแนะนำจากนักศึกษาปี 1 ปี 2 ของเรา
ค่ะ
ใช้ iPad แนะนำ สั่งหนังสือฉะนั้นเด็กของเราจะเข้าใจเทคโนโลยีของการอ่านหนังสือเป็น e-book หรือว่าเป็นหนังสือกระดาษแม้ว่าเด็กที่ไม่สามารถผ่าน admission ในรอบแรกนี้ได้เนี่ย
ฮะ
ไม่ได้แปลว่าเขาเหล่านี้ไม่มีความรู้ความสามารถหรือความทะเยอทะยานนะครับ
ศักยภาพก็ย่อมมีอยู่
ใช่เพราะประสบการณ์ผมได้สัมผัสกับเด็กปี 1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 เนี่ย
ค่ะ
ผมรู้เลยครับว่าเด็กเหล่านี้เนี่ยเก่งให้มีโอกาสเถอะและขอให้สอนเขาเนี่ยในทิศทางที่มันสนุกและมันได้เห็นของจริง
ค่ะ
เขาสามารถทำได้อย่างน่าทึ่งทีเดียวครับเกินกว่าที่ผมคาดเอาไว้เยอะเลยครับ
ค่ะ คุณสุทธิชัยเองหรือว่าคุณเทพชัยเองก็ลงสอนด้วยอย่างคุณสุทธิชัยนี่ได้สัมผัสเด็กตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
ครับผมก็จะสอนวิชาที่ผมคิดว่าสำคัญมากเพราะว่าเราเน้นว่ามอเนชั่นนี่จะให้ทักษะ3ด้าน
ค่ะ
คือ1ทักษะด้านวิชาชีพที่เป็นหลัก
อือฮึค่ะ
2ทักษะทางด้านภาษาคือเราจะเน้นเรื่องภาษาอังกฤษ
ค่ะ อือฮึ
และทักษะที่3คือทักษะของการสื่อสารสื่อสารที่สำคัญครับที่อื่นไม่สอนแต่ผมเห็นว่า
ค่ะ
ใครก็ตามแต่ที่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วออกไปเนี่ยถ้าไม่สามารถสื่อสารได้เนี่ยไม่ว่าจะเรียนเก่งขนาดไหนได้คะแนนเต็ม ขนาดไหนก็ตามแต่ชีวิตจริงเนี่ยมันต้องสื่อสารให้ได้คุณความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะว่าคุณสื่อสารไม่เป็นฉะนั้นผมจะสอน ปี 1 ปี 2 ปี 3 วิชา communication
ค่ะ
วิธีนำเสนอ
อืม
วิธีใช้ PowerPoint วิธีที่จะพูดต่อสาธารณะวิธีที่อธิบายความสลับซับซ้อนให้มันง่าย
อืม
วิธีที่จะสรุปประเด็น วิธีที่จะแนวโน้มให้คนฟังเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจและเชื่อตามเราได้มีอยู่บทหนึ่งที่สนุกมากเลยครับคุณลัคนาผมให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
ผมเรียกมันว่าเป็น elevator pitch คือคุณ
อ๋อ
เข้าไปในลิฟต์นะ
ค่ะค่ะ
จากลิฟต์ชั้น 1เนี่ยขึ้นไปถึงชั้น 30เนี่ยไม่เกิน3นาที
ให้แนะนำตัวเองอะค่ะ
คุณเจอใครที่คุณอยากเจอมากตลอดชีวิตแต่ว่าคุณ บังเอิญเนี่ยเข้าไปในลิฟต์พร้อมกัน2คน
ค่ะ
2 ต่อ 2เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่คุณได้เจอก็จะเป็นดาราที่คุณเลื่อมใสชื่นชอบ
อืม
ก็จะเป็นนักการเมืองที่คุณเคยเห็นแต่ข่าวและไม่ได้มีโอกาสเจอก็จะเป็นนักร้องก็จะเป็นหมอที่คุณ ไม่เคยมีโอกาสจะได้พูดเนี่ยปึ้งเข้าไปใน elevator ในลิฟต์
ในลิฟต์
แล้วคุณมีโอกาส3นาทีคุณต้องพูดอะไรก็ตามแต่ให้เขาเชื่อคุณหรือให้เขาทำตามที่คุณอยากให้เขาทำเนี่ยคุณจะพูดอย่างไร
ค่ะ อืม
ผมก็ฝึกให้เด็กทุกคนเนี่ยเตรียมมาเจอพี่เบิร์ดในลิฟต์คุณมีเวลาก่อนที่ลิฟต์เปิดเพียง อาจจะแค่2 นาที2 นาทีครึ่งเนี่ย
ค่ะ
คุณจะให้พี่เบิร์ดยอมให้พี่เบิร์ดพาคุณไปกินข้าวคุณจะพูดอย่างไร
เห็นบอกว่าคลาสนี้สนุกมากเด็กๆมาเล่าให้ฟังค่ะคุณสุทธิชัย
นะครับเนี่ย
ใช่
อันนี้มันเป็นการฝึกย่อความเป็นการฝึกความกล้าในการพูดเป็นการฝึกย่อสรุปประเด็นและที่สำคัญคือเป็นการฝึกที่คุณต้องน้าวโน้มให้คนเชื่อคุณนะ
อืม
ดังนั้นคุณจะต้องเตรียมตัวพูดสั้นกระชับสรุปประเด็นให้คนฟังเชื่อคุณภายใน2
ค่ะ
นาที3 นาที
อืม
นั่นแหละครับเป็นวิธีฝึกที่ดีที่สุด
คุณสุทธิชัยคะเราเปิดรับสมัครแล้วหรือไม่ยังไงคะ
ไปแล้วครับเราเปิดมา 2-3 สัปดาห์แล้วก็จากนี้ไปหลังจากผล admission ออกนี่ผมก็เชื่อว่าจะมีเด็กจำนวนไม่น้อยครับที่กำลังรอที่จะหาว่าจะเรียนต่อที่ไหนมอเนชั่นก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งครับที่เราพร้อมต้อนรับรุ่นใหม่ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบริหารเป็นนักนิเทศศาสตร์เป็นพิธีกรเป็นนักข่าวเป็นนักขายเป็นนักการตลาดเราพร้อมที่จะรับเด็กหน้าใหม่ที่ต้องการที่จะใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยอย่างมืออาชีพครับ
ค่ะ ค่ะหลายๆคนฝากถามว่ายากไหมคุณสมบัตินักศึกษาที่จะเข้าเรียนที่นี่จะต้องเป็นเด็กที่เก่งอยู่แล้วรู้เรื่องอยู่แล้วหรือเปล่า
เป็นเด็กธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ
ค่ะ
เราอยากได้เด็กธรรมดาธรรมดาที่เราจะได้ฝึกได้สามารถที่จะปั้นให้เขาไปในทางที่ถูกต้องได้ถ้าหากเป็นเด็กที่เก่งเกินไปฉลาดเกินไปเนี่ยจะฝึกยากกว่าแต่ผมเชื่อว่าเด็กทั่วไปนี่แหละใครก็ได้เข้ามาในบรรยากาศการเรียนอย่างมืออาชีพเนี่ยสามารถที่จะสร้างให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาต้องการเลยครับและคุณลัคนาอย่าลืมนะครับว่าโอกาสมหาศาลที่เกิดขึ้นจากการที่มีดิจิทัลทีวี
ค่ะ
24 ช่องเนี่ย
อืม
แปลว่าจะมีตำแหน่งว่างจากนี้ไปเนี่ยเป็นหมื่นๆตำแหน่งเลยครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าจอหลังจอทางการตลาด graphic design ตัดต่อนักข่าวพิธีกรนักขายนักวางแผนนักจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยคือมีตำแหน่งรออยู่มหาศาลเลยครับและเราคือสถาบันที่สามารถทำทุกด้านเกี่ยวกับดิจิทัลทีวีมาพิสูจน์กันมาแล้วครับฉะนั้นที่นี่แหละจะเป็นที่จะสามารถผลิตคนรุ่นใหม่เพื่อจะตอบสนองความต้องการของดิจิทัลทีวี 24 ช่องนี้ได้อย่างฉับพลันทันทีครับ
น้องๆคนใดหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่นะคะดูรายละเอียดเบื้องต้นก่อนเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Nation U ของเรานะคะ www.nation.ac.th นะคะ www.nation.ac.th มาดูรูปร่างหน้าตาก่อนมาดูโครงสร้างหลักสูตรก่อนนะคะหรือว่าจะลองเข้าไปดูใบสมัครซิว่าใบสมัครเข้ามาศึกษาต่อเนี่ยเป็นอะไรยังไงหรือว่าดูคณาจารย์ดู เครือข่ายต่างๆที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะลองมาเข้ามาดูที่เว็บไซต์ก่อน Open House กำหนดหรือยังคะคุณสุทธิชัยจะมีเมื่อไหร่
เข้าใจว่าเป็นวันที่ กรกฎาคมครับแต่ว่ายังไงโทรศัพท์มาเช็คก่อนและจองที่นั่งได้เลยครับผู้ปกครองมาได้เด็กมาได้ครับ
กรกฎาคมใช่ไหมคะ ในเว็บไซต์ก็จะมีแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้เช่นเดียวกันเนี่ยนะคะของมหาวิทยาลัยเนชั่นวันนี้ขอบพระคุณคุณสุทธิชัยนะคะมาคุยกันถึงเรื่องทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับน้องๆที่พลาดโอกาสแอดมิชชั่นวันนี้ขอบพระคุณคุณสุทธิชัยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการจับชีพจรโลกแล้วนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับ
มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
อุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้า ABB เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยมาตรฐานยุโรปโทร 02-665-1000